สวัสดีค่ะ FC ช่องวันรุ่งรวยทุกท่านนะคะ วันนี้เราพามาที่โพนพิสัยนะคะ
ข้างล่างงวดที่แล้วออก
มาดูไก่นะคะ ไก่ให้โชคนะคะสามารถทำนายดูดวงได้นะคะขอ FC ทุกท่านเข้ามาชมกันนะคะ
ให้โชคให้ลาภ ดวงได้ให้โชคด้วย
ในวันนี้
ช่องอะไรเขาเรียกอะไรไอ้เพจ
นะเดี๋ยวเรามา ช่องวันรุ่งรวยค่ะ
อ๋อวันรุ่งรวย
นะ คนเข้ามาชมได้นะคะตอนนี้เรามาที่โพนพิสัยนะคะ
ไอ้ เพจโพธิไส เพจโพธิไสเขาดูไป
ตอนนี้
ไม่เราต้องเสียค่าถ่ายด้วยนะ
8 ล้านวิวแล้ว เพจโพธิไสเขาดูเขาลงไป
ตอนนี้เรามา
งวดที่แล้วข้างบนออก
นี่ข้างบนออก94งวดข้างบนออก 94ใช่ไหมแม่นนะ
94 ใช่ไหมงวดที่แล้ว ใช่ไหมงวดที่แล้ว94
ตอนนี้
ไก่ตัวนี้มีความสามารถสูงงวดหน้ามันอยู่ในนี้แหละคนใดดูมันให้คนนั้น
ค่ะ งวดหน้าวันที่
วันปิยะวันที่เท่าไหร่วันปิยะ
ระยะ ที่23
ความสามารถเขาสูงไก่ตัวนี้ไม่ใช่ไก่ธรรมดา บวกเลขได้ลบเลขได้ทำได้สารพัด
มาดูนะคะ
ปากกา2 โหลมีเท่าไหร่ปากกา2 โหล
24แน่นอนจริงเลย
24
เก่งนะคะ
ถ้ายอดวิวเยอะได้เงินเยอะนะเห็นเพื่อนเขาลงเขาได้วิวละ3
ค่ะ
ล้านละ 30,000 เลย
ยังไม่ได้เลย
ต้องทำเอา เพื่อนผมได้ต้อง200,000 ทำลงทำแสนเลย
จะดูดิมันบอกว่างวันนี้มันจะออกให้เลข
ก็ได้เขาให้ล้านละ30,000นะเขาทำเอานะทำเป็นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะดูด้วย
วันวาเลนไทน์วันที่เท่าไหร่วันวาเลนไทน์
นี่เก่งเก่ง
วาเลนไทน์วันความรักนะ เอาเกิดพ.ศ.อะไรบอกมาจะดูให้
16
16 เดือนอะไรครับ
เดือนกันยา
วันอะไรครับ
อาทิตย์
คนนี้ปีฉลู เอาดูให้เขาหน่อยเขาจะมีโชคมีลาภไหม
อายก็ตรงนี้แหละตรงนี้มุงรู้กัน
วาสนามากเอาค่าดูมากวาสนาน้อยเอาค่าดูน้อยอยากให้เขาเอามากหรือน้อย
มาก
เอามากรวยมากเอาน้อยรวยน้อยเอากี่บาทตัดสินใจเอง ดึงมา285แสดงว่ารวยมาก
รวยมากค่ะอาจารย์
รวยมากรวยมาก เอาใส่เนี่ย
285
อ๋อต้องใช้ไก่
แสดงว่ารวยมากรวยมาก
ตอนมีไหม
เกิด
มีแบงค์เนี่ย
เดือนอะไรนะเจ๊
กันยาจ้ะ
กันยา
นี่นะคะเรามาดูนะคะตอนนี้285 บาทนะคะค่าครู เอาไป 5เดี๋ยวนะ มี อ่ะ อันนี้290เลยจ้ะ ไก่290 290นะ นี่นะครับ
เขาบอกนี่ว่าผู้ใด
อ๋อ
จะว่าไผ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ บอลด้วย
บ่เบิ่งตัวยังตัว
290 บาท
เนี่ยยัง มั่วใส่หน่อย ขาดจังเลยขาดสิเห็นบ่ เห็นบ่
ตอนนี้โชคเริ่มเข้าแล้วนะตอนนี้นะ
อ๋อสาธุ
พึ่งช้างงวดที่แล้วไม่ได้ซื้อเลยอายุตัวเอง
ไม่ได้ซื้ออ๋อ
4884 นานโชคเริ่มเข้ามาแล้วตอนนี้ย่าง48แล้วความร่ำรวยก็ย่างก้าวเข้ามานะ
สาธุ
ตอนนี้พึ่งช้าง
ข่อยก็บ่ได้ซื้อกันนี้ว่าสิซื้อ
ช้างหมายเลข
ไปซื้อ
49
แปดหาอะไร
ดูมาช้างหมายเลข49ดูมา
นี่
นี่พึ่งช้างจะได้ลาภก้อนใหญ่นะทีนี้
ซื้อหลาย
งวดวันที่16มันอยู่ในนี้ไปดูที่บ้านคนเดียว อย่าให้คนอื่นดูนะ ดูเฉพาะครอบครัวตัวเองไปเปิดดูที่บ้าน
ไปดูที่บ้าน
ถูกเยอะทำบุญกับลูกไก่ด้วยเด้อ
เอาย่างไปใส่
อันนี้ 16
ฟังนะ
ไปรวด
ฟังนะจะพูดให้ฟังนะ
ไปไกลๆรวด
จ้ะ
ตอนนี้ท่านพึ่งช้าง จิตใจสว่างดวงชะตาดี ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียน ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่ เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐหรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมา อายุยืนยาว ชีวิตราบรื่นอยู่นานมันก็ได้เจ๊อย่างน้อย80-90 ปีเหมือนกันนะ
อ๋อนะ 80
เผลอๆอยู่120อยู่นานเป็นช้างอะไรดูลายมือดิ จะเป็นธรรมะธรรมโมครับอนาคตจะอยู่เย็นเป็นสุขไม่เดือดร้อนในการหาเลี้ยงชีวิตรถมีบ้านมีทองมี ของเจ๊ตกถึงทองหมายเลข9นะอย่างน้อยไม่ขาด9 บาทนะทองนะถือว่ามีทองเยอะอย่างน้อยมี9 บาทตอนนี้เกินแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ
ถ้าไม่เกินจะเกินอย่างน้อยมี9 บาทนะดูอย่างนี้
สาธุ
ดูแลพ่อแม่ปานกลางไม่มากไม่น้อยพ่อแม่มีไหมตอนนี้
ไม่มีจ้ะ
ถ้าไม่มีก็ทำบุญให้แก
จ้ะ
อีก2 ปีรวย
สาธุ2 ปีรวย
อีก2ปีมีทุกอย่างที่ต้องการมีรถมีบ้านหมดหนี้หมดสิน พ่อบ้านมีไหม
มีค่ะมีค่ะ
เกิดพศเท่าไหร่พ่อบ้าน
117จ้ะ
7คนนี้คนแรกเลยคนที่สอง
คนที่สอง
เขาเกิดปีขานนะ
จ้ะ
เสียตังค์
ปีนี้แฟนระวังอุบัติเหตุระวังสุขภาพนะบอกเขานะ
จ้ะ
ช่วง10 กว่าวันนี้แหละระวังอุบัติเหตุระวังสุขภาพปีนี้ที่พูดมาเขาเจอสักอย่างหรือยัง
สุขภาพไม่ค่อยดี
อุบัติเหตุสุขภาพไม่ค่อยดีปีนี้ปีหน้าดีปีนี้กระเป๋าแห้ง
จ้ะ
เขาเกิดปีขานนะ
ค่ะ
แฟนขี่หัวเราขี่หางสมพงษ์หน้าคู่แฟนเป็นช้างเท้าหน้าเราเป็นช้างเท้าหลัง
เรือ
ตอนนี้มีหนี้ไหม
มีเยอะมาก
อยากได้สัก12 ล้านไม่ใช่เขาจิกให้
ได้
มายกมา
ดูกี่
ถ้าถูก12 ล้านให้ลูกไก่ล้านหนึ่งไหม
ได้
นะเพราะตอนนี้สร้างโบสถ์ให้ช่วยหลวงพ่ออยู่
จ้ะ
ปีที่แล้วก็ฉีกให้หนองบัวลำพูนกันลูกถ้าถูก12 ล้านเขาจะทำบุญล้านหนึ่ง12 ล้านอยู่ไหนจิกมา
12 ล้านนะ
เขาจะให้ล้านหนึ่งมา
ไก่เลย
เขาจะให้ล้านหนึ่งจิกมา
มาเลยเดี๋ยวให้ล้านหนึ่ง12 ล้าน
ดูหา ตัวไหนตัวท้ายดู
ไปไหนหามา
ไปดูทั่วเดินดูทั่วดูทางนี้ดิ
เปิดกี่วัน
ดูทั่วดิไหนไหน
จับมา
ในตอนนั้นดูเดินดูทั่ว
เดินดู
พศ เลขรอ9พอดีโอ้รอ10พอดี310 310มีจะใบขายเพิ่น เลขรอ10พอดีกัน สองใบ
สองใบฮะ สองใบ
เบอร์โทรอยากรู้อะไรโทรถามได้
เอาอันนี้ถามโชคก่อน
นะ
เล
อะไร
ขวันนี้
เล
เลขงวดนี้
ขคนนี้อยู่ในมือได้ไง
ไม่ให้ลูกไก่จิกตอนเนี้ย
อ๋อให้ดูใจจริง
ซองสุดท้าย
เอา
ฮะ
ฮะ เอาลอตเตอรี่สองตัวท้ายไหม เอาสองตัวท้ายด้วยไหม
ไม่ลูกไก่เอาสองตัว งวดเนี้ยงวดวันที่
อยู่ในมือไงเมื่อกี้ไง
ไม่ให้จิก
ใบสีขาวน่ะ
ไม่ให้ลูกไก่จิก
คนอื่นเขาจะเห็นด้วยดิเขาให้เฉพาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาลูกงวดนี้เขามางวดนี้มา
เป็นธรรมทาน
เอาลอตเตอรี่มาด้วยนะ
งวดสองตัวท้ายนะ
นั่นแหละ
วันนี้
นั่นแหละ
14
ไปนี่เมียโทรหาเด้อ
14 นะคะสองตัวท้าย
ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
ลูกไก่จิกมาให้แล้วนะคะ 14 14 เบอร์โทรมา
ไปขอโชคดีมีอะไรโทรหาเด้อ เรียบร้อย ยังไงใบเมื่อกี้นี่ไง ให้แล้วดูดิในกล่อง
สีขาวเมื่อกี้น่ะเหรอ
ใบสีขาวใบใหญ่ๆ
มีเบอร์โทรด้วยใช่ไหมคะ
เนี่ยไปนะ
มีเบอร์โทรไม่ใบใหญ่ๆมีไหม
ไม่มี
ไม่ให้เหรอดี นะครับมีใครโทรมาตามนี้ อยากรู้อะไรโทรถามได้นะครับ
จ้า
ไปขอโชคดีให้ได้เศษเยอะๆให้ดูค้าเยอะๆนะ
รวย จ้า
ไปไป
ใครจะดูนั่งเลยครับ
สวัสดีค่ะแล้วลูกไก่ให้โชคแล้วนะคะเมื่อกี้
ดูคนนั้นได้ไปแล้วไปซื้อเอาคนไหนได้แล้ว
14 นะคะงวดนี้ไปซื้อเลยนะคะ 14
ได้ไปแล้ว ได้วะ งวดที่แล้วข้างบนออก 9
เปิดนะคะ
ท่าน บาทดี
เดี๋ยว
ธรรมะธรรมโม
จ่ายทางนี้
ผู้โดนเดือดที่เท่าเลยยาบาทแจกที่ข้อที่ มีบาทมีทอง ทองกันมีหลายความเริ่มต่อไปมี9 บาทได้อย่างหน่อยเด้อ
นี่นะคะ
ถุงทองหมายเลข9อายุหลายเท่าไรรวย
สีช่องวันรุ่งรวยนะ
ตอนนี้มีหอดเก่าไป
อันนี้ลูกไก่
ผมมีต่อไปที่มี9 บาทอย่างหน่อย
จิกพา นำโชคนะคะพร้อมดูดวง
52เมื่อไหร่เป็นคุณนายเมื่อนั้นเด้อ52 ปีรวย พ่อบ้านยังบ่ พ่อบ้านเกิดพ่อสอหยัง
พ่อสอ
ผู้นี้ผู้แรกผู้สอง
คู่แรกจ้ะ
13 ปีจอเด้อ เราตกหมายเลข10เป็นสร้างเท่าหลังเจ้าเป็นสร้างเท่าหนาตกหางตัวเดียวกันอยู่กันจนแก่จนเฒ่าเพราะฉะนั้นอยากได้อีกก็บ่ได้เด้อผัวเด้อเป็นครูเด้อเด้อ มีลูกจักลูก
สองจ้ะ
ผู้ใหญ่พ่อสอหยัง
พ่อสอ24
24 ปีตะกาวันหยังคนเนี่ย
การให้จับกิจเข้ามานะคะ
ผู้ชายผู้หญิง แต่งงานไป
แต่งแล้ว
ปีนี้ก็เลิกดีแล้วปีใหม่นี่
ข้างยากอยู่เดียวแป๊บเดียว
คนดูนะคะคนเดิน
เดือนนี้แล้วมั้งสุขภาพ
ตลาดนัดคนเยอะเลยนะคะ
ความตรงเงินได้ลูกชาย
ที่ตลาดนัดนะคะตลาดนัดตลาดนัด
ปีใหม่รวยปีนี้ก็เอาเนี่ย
ตลาดนัดพลวิสัยนะคะวัน
ผู้สองพ่อสออย่าง
มาได้นะคะที่จะ
วัดบึงกาฬ
วันหยังคน ชายผู้หญิง แต่ผู้ใหญ่ด้วยผู้น้อยบ่ด้วยลูกเจ้าผู้น้อยบ่โดก็หนีไปเลี้ยงเมียไปอยู่น้ำเมียอาศัยได้นิดหน่อยผู้สิรวยคือผู้ใหญ่เด้อผู้ใหญ่สิมีเงินมีทอง อันนี้เบอร์โทรตอนนี้มีหนีบ่
มีหลายโพด
เอาจัก 12 ล้านบ่สิมันต่อไทย มันต่อไทยกล้าแบ่งจักล้านบ่ขัดถือ12
เอาก็ได้จ้ะ
ล้าน
เอาก็ได้
เอามาลูกลอตเตอรี่มาเบิ่งดู ลอตเตอรี่มา ให้โชคให้ลาภเพิ่นดู
ได้ที่มันรางวัลที่หนึ่งหมด
อยากได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
การต่อไทยน้องบัวลำพู12 ล้านบ่ต้องเขาเจ้าทำบุญน้ำผมล้านนึงกันมากลางตรงนี้
มาแล้ว
ลูกหลานถือ12 ล้านเพิ่นสิทำบุญน้ำล้านหนึ่งอยู่12
นะคะมี
ล้านอยู่หม่องใดอ่ะจริงมาย่างเบิ่ง
12 ล้านอยู่ไหน
ใบนี้เก้620
ได้620
จัดไป620ขายแล้วมีจักใบ เลขงามพร้อมกัน เอาสองตัวท้ายน้ำบ่ เอาสองตัวท้ายมาลูกสองตัวท้ายตัวใดสองตัวท้ายดึงมาสองตัวท้ายดึงมา29เด้อสองตัวท้ายเก้ อันนี้6ตัว20อันนี้สองตัว อันนี้สองตัวท้ายหยิบเอาบักเอามีบ่29บ่ค่า
สองตัวท้าย 29
เออคุณเจ้าเรียกเอาได้สองเก่ามักตัวใดเรียกเอาได้คุณ29มี
29นะคะ
29เลขสำคัญความต้นเลขทะเบียนรถนายกต้นน่ะ ลงไต่เมื่อวาน29 2934เห็นบ่แน่บ่
29
เห็นเบิ่งบ่ขึ้นบ่เขาทะเบียนรถนายกต้น29 2934ลงทะเบียนลงสุราษฎร์เมื่อวานนะลงนครศรีธรรมราชมันมาเห็นติ
นะคะ
เออนั่นก็เลข29 รถ
ท่านใดสนใจมาดูได้นะคะ
ท้ายสองตัว ไปมีอย่างโทรหาเด้อ
ขอบคุณค่ะขอให้ทุกท่านชมคลิป
จะได้ของดีบ่ ย่านบ่ผีหลอกกันย่านผีหลอกแขนคอนี่
มีโชคมีลาภร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ
กันผีกันสางอยู่แขนคอเด้อ
มี 29กับ14เนาะเมื่อกี้ 2ตัวล่างนะคะ
อันนี้อินออย เอาเงินหน่อยครับเขากระเป๋าครูสาวอย่าได้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะร่ำรวยร่ำรวยทุกคนค่ะ
เอาบ่จะครูบ่ ออยมีอยู่บ่